บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และวันนี้นะคะก็เช่นเคยที่จะได้รับเชิญจากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณทัศวรรณแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันกันวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะคะ ที่เราจะต้องรีบเยียวยานะคะ
ครับเอาเป็นว่าเป็นนี้เป็นประเด็นร้อนนะครับที่เรากำลังจะพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาพใจสุขภาพจิตของเราครับ
ค่ะ เรื่องที่เราพูดถึงกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดภัยธรรมชาตินะคะ นั่นคือแผ่นดินไหว
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะ เอ่อคุณผู้ฟังเพิ่งเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพจิต และการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือว่าหลังเกิดแล้วครับ
ค่ะ เอ่อ ทราบได้ว่าถ้าแบบเราเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย เราอย่างแรกเลยก็รู้สึกตกใจนะคะ
ครับ
ตอนเกิดเหตุการณ์อยู่คุณประสงค์ศักดิ์ทำอะไรอยู่คะ
เออขณะนั้นก็อยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนแรกเข้าใจนึกว่าเป็นแบบลมลมหรือพายุนะครับ
ค่ะ
ที่แบบว่ามันเพิ่งเกิดเมื่อประมาณกลางสัปดาห์ของเมษายน
ค่ะ
หรือว่าต้น เอ่อ ประมาณปลายเดือนนะครับ
ค่ะ
พอผ่านไปสักพักถึงรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังพบอยู่เนี่ยคือแผ่นดินไหว เนื่องจากว่าบ้านมันเหมือนมีเหมือนยักษ์ตัวใหญ่ๆมาเขย่าอะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าตอนนี้คือแผ่นดินไหวละ แต่ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากครับ
ค่ะ เมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ เรา เอ่อ อย่างแรกที่เราควรทำคืออะไรคะ
อืมผมว่าคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้รับว่าเวลาที่เราเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ก็ต้องให้ออกจากพื้นที่ที่มันเป็นมุมอับนะครับ เช่นอยู่ในตัวบ้านเนี่ย ถ้าเราออกมาไม่ได้คงต้องอยู่ใต้โต๊ะนะครับ หรือว่า
ค่ะ
เอ่อ เพื่อป้องกันเศษกระจกหรือว่าเศษเพดานตกลงมา แต่ถ้าสามารถออกจากสถานที่ได้คือค่อยๆเดินออกจากสถานที่นะครับ เพราะถ้าเราวิ่งเราอาจจะยิ่งตกใจมากขึ้น แต่ให้ออกมายืนอยู่กลางที่โล่งแจ้งอะครับผม
ค่ะ เอ่อ นี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะต้องมีสติในการที่จะรับมือกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์เบื้องต้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยขณะที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่นะครับ อาจจะผ่านมาแล้ว หรือว่าอาจจะเกิดกำลังจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ ซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว เอ่อ ของธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นั่นคือภาวะ after shock after shock คือหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะครับ มันก็จะมีลักษณะเหมือน เหมือนผลคล้ายๆเหมือนแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ แล้วก็อาจจะเบาบ้างหรือว่าอาจจะรุนแรงเหมือนกับตรงจุดนั้นนะครับ แต่ค่อยๆผ่อนลงช้าๆครับผม
ค่ะ เอ่อ ในเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกตก ตกใจนะคะ แล้วก็รู้สึกหวาดผวา
ครับ
แบบนี้เราจะมีวิธีการยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วคงต้องบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเรามาบอกว่าเออไม่ให้ตกใจหรือไม่ให้หวาดผวาเลยก็ก็คงไม่ใช่ เพราะเรื่องว่ามันเป็นธรรมชาติหรือพื้นฐานจิตใจของมนุษย์อยู่แล้วครับ ที่มีความรู้สึกกลัวหรือตกใจ ถึงทำให้เราหนีหรือว่าสามารถจัดการนะครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงที่ทำให้เราสามารถมีสติ และเราจะไม่ต้องหนีมันหรือกลัวมันจนอย่างท่วมท้นเกินไปอะครับ
ค่ะ เอ่อ จะพูดถึงการวิธีการปฐมพยาบาลทางจิตกันดีกว่า เบื้องต้นว่าเรา เอ่อ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนี่ ในสภาวะจิตใจของเราเนี่ยยังเกิดการหวาดผวาและยังกลัวอยู่เนี่ยค่ะ เราจะมีการวิธีการปรับวิธีการคิดแล้วก็ทำให้มีสติในการดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไง
ครับ แต่อย่างแรกก่อนที่จะบอกตรงนั้นนะครับ ให้คุณผู้ฟังทราบว่าสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าเรากำลังตกใจมาก เราฝันร้าย เรากลัว เราตื่นเต้นและใจสั่นเนี่ย ภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อวันหรือสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ ถือว่าเป็นภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้เป็นปกติ ก็คือเป็นปฏิกิริยาตอบสนองทางจิตใจ ซึ่งเกิดขึ้นได้หลังจากเกิดภัยพิบัติครับ
ค่ะ
ซึ่งภาวะนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตใดๆ แต่เป็นปฏิกิริยาที่อาจเกิดขึ้นได้ซึ่งต่อไปเราก็คงต้องกลับมาคุยกันว่าเราจะรับมือยังไงนะครับ แต่ก็ต้องเฝ้าติดตาม อย่างแรกครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ามันผ่านมาแล้ว ขณะนี้การรับรู้ด้วยสติของเราคือให้รู้จักระวังตัวครับ แต่ระวังตัวที่ว่านี่คือการใช้เหตุผล เนื่องจากว่าหลังจากตอนนี้เนี่ยคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอีกรอบเอ่ออาจจะเข้าใจว่าเรากำลังแบบมีความรู้สึกว่าเกิดอีกครั้งหนึ่งหรือหลอนตัวเองว่านี่แผ่นดินไหวเหรอ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งภาวะนั้นเนี่ยมันก็รับรู้ได้ครับ แต่ต้องบอกกันว่าเอ่อเราจะไม่ตื่นตระหนกเกินไป คงจะต้องมีการรับรู้ว่านี่คือปกติที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ <coughs> ภาวะที่ไม่ตื่นตระหนกเนี่ยอยากให้ชวนคุณผู้ฟังลองมากลับมาสำรวจหรือมาดูใจตัวเองครับว่าหากเกิดขึ้นแล้วคงต้องแบบอาจจะค่อยๆออกจากอาคารก่อนนะครับ ออกจากอาคารหรือสิ่งที่มันเกิดอันตรายก่อนเนี่ยนะครับ หรือไม่ก็เข้าหาจุดที่มันป้องกันตัวเรานะครับ อันนี้คือธรรมชาติที่เกิดขึ้น แล้วภาวะที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าตกใจต่างๆเนี่ย เรายอมรับว่านี่คือภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็ให้หายใจเข้าช้าๆ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าใจตัวเอง
ค่ะ การตกใจของเรานะคะ เอ่อ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับ อย่างแรกคงจะจิตใจกับร่างกายมันสัมพันธ์กันครับ เวลาตกใจเนี่ยก็คือคำว่าใจหายอะ ที่เรามักจะพูดคำว่าใจหายนะครับ หรือขวัญหรือว่าขวัญหาย
ค่ะ
วิธีเรียกขวัญกลับมาก็คือการปลอบขวัญหรือว่าคืนขวัญของเรา โดยการที่ให้หายใจเข้าช้าๆ ตอนที่ระวังตัวตลอดเวลานะครับ สถานการณ์คือการเตรียมพร้อม เพราะเรารู้ว่าหลังเกิดแผ่นดินไหวอาจจะเกิดภาวะ after shock หรือเหตุการณ์หลังแผ่นดินไหวได้เป็นระยะ
ค่ะ
นะครับ ก็ให้รับรู้ว่าเราอยู่ใต้อาคารไหม เราอาจจะไม่อยู่ภายใต้ตัวอาคารนะครับ หรือว่าจุดที่เป็นเชื่อมต่อของโครงสร้างอาคาร แล้วก็พยายามอยู่ที่โล่งแจ้งในช่วงนี้ แล้วก็เวลาเกิดอะไรขึ้นให้หมั่นพูดคุยกัน โดยเฉพาะเฝ้าสังเกต โดยเฉพาะเรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กหรือเยาวชนนะครับ หรือคนที่เป็นแบบภาวะที่อาจจะแบบว่ามีพิการทางร่างกายด้วยก็คงต้องดูแลนะครับ แต่เวลาเกิดขึ้นทางจิตใจเนี่ยอย่างแรกอยากให้คุณผู้ฟังทราบว่าถ้าขวัญมันหายไปเนี่ยเรากำลังจะคืนขวัญอย่างไร
ค่ะ
นะครับ อย่างแรกก็คงต้องให้พูดคุยกันในบ้านนะครับ บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ และโดยเฉพาะไม่ฟังข่าวลือ เนื่องจากเวลาเราฟังข่าวลือจากคนอื่น โดยยังไม่ฟังจากข่าวสารเนี่ย อาจจะยิ่งทำให้ใจของเราเต้นและตกใจมากเกินไป หรือว่าอ่อนไหวมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องคุมกันครับ
ค่ะ นอกจาก อ่า การสั่นสะเทือนของแผ่นดินเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะ เราก็จะเกิด อ่า ความเสียหายทางทรัพย์สินด้วยนะคะ บางอย่างเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดการสั่นไหวในระดับที่สูงมากนะคะ แล้วก็เกิดความเสียหายเป็นอย่างสูงเนี่ย เราผู้สูญเสียล่ะคะ
งั้นก็คือต้องบอกนะครับว่าในเมื่อเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการควบคุมตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องควบคุมอารมณ์นะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเข้าใจผมอยากให้คุณผู้ฟังได้เน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือการเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่วันนี้ภัยที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจ ก็ให้คุณผู้ฟังได้ลองสังเกตตัวเองว่าหลังจากผ่านไปแล้วเรายังมีตื่นเต้นหรือตกใจมากกว่าปกติไหมเรายังมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนเกิดขึ้นอีก ทั้งที่มันผ่านไปแล้ว สองถึงสาม วัน หรือบางทีไม่มีเหตุการณ์เลย แล้วเราก็เข้าใจว่าเรากำลังรู้สึกว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยครับ นั่นเป็นภาวะที่ทำให้ทราบว่าอาจจะเกิดความเครียดหลังจากเกิดภัยธรรมชาติตรงจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูคนในบ้านด้วยว่ามีใครแบบเงียบๆหรือว่าเก็บตัวหรืออาจจะมีอารมณ์เศร้าหรือเงียบๆแบบซึมๆนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยบางทีเด็กจะซึม หรือว่าผู้สูงอายุจะซึมเงี้ยครับ ก็คือการเฝ้าสังเกตก่อน เพราะนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคนคนนี้เครียดสูงหลังจากเกิดภัยพิบัติ
ค่ะ เอ่อ นอกจากการสูญเสียทางด้านทรัพย์สิน แล้วก็เราก็จะสูญเสียทางด้านการภาวะจิตใจด้วย
ใช่ครับเนื่องจากเหมือนกันครับว่าสูญเสียทรัพย์สินเนี่ยมันก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คงต้องย้อนถอยหลังกลับมาดูตัวเองว่าตอนนี้เราจะควบคุมสติยังไง เพราะมันผ่านไปแล้วครับ แล้วก็ตอนผ่านไปเนี่ยเรากำลังเดินต่อไปข้างหน้าว่าจะป้องกันยังไงเพื่อให้คนในครอบครัวรวมถึงตัวเราด้วยเนี่ย มีสติแล้วก็สามารถที่จะควบคุมเท่าที่เราทำได้ครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะให้ได้เห็นว่ามีข่าวสารข้อมูลมากมายเลยไม่ว่าจะทางข่าวหรืออินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยค่ะเราสามารถเลือกรับข้อมูลได้อย่างถูกต้องบางทีเนี่ย แชร์มีการแชร์ข้อมูลกันอย่างผิดๆก็มีนะคะเราควร
ใช่ครับ
เลือกรับข้อมูลอย่างไรดีคะ
จริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังคงต้องหาข้อมูลจากข่าวหรือวิทยุก็แล้วแต่นะครับหรือว่าถ้ามีเรื่องของเอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับหรือโลกสังคมที่เป็นออนไลน์นะครับที่มันสื่อสารไวเนี่ยคุณผู้ฟังก็คงต้อง เอ่อ ลองฟังหลายๆทางนะครับแล้วคุยกันกับคนใกล้ชิดด้วยเนื่องจากว่าข่าวสารบางอย่างอาจจะเป็นข่าวสารที่บิดเบือนหรือสร้างสถานการณ์ได้ทำให้เราตกใจกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นคงต้องฟังหลายๆอย่างโดยเฉพาะข่าวสารจากทางราชการนะครับหรือทางรัฐที่ออกทางทีวีก็ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้ เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะที่วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ
ครับผม ก็ต้องกับเอ่อสำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งหมุนขึ้นหรือเพิ่งฟังมานะครับ เราจะสรุปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือให้เราคอยควบคุมสติโดยเฉพาะอารมณ์นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราตกใจมากนี่ก็อาจจะเกิดอันตรายหรือว่ายิ่งทำให้เกิดบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ แล้วพอเราเราไม่ตกใจแล้วเนี่ยให้ออกไปยืนอยู่ที่โล่งแจ้งขณะที่เกิดเหตุ แล้วก็หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วครับผม
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยควรตรวจสอบด้วยว่ามีตัวเราหรือว่ามีเด็กหรือว่ามีคนบาดเจ็บหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เรื่องปฐมพยาบาลทางกายเป็นเรื่องสำคัญ แต่วันนี้ในเรื่องของสุขภาพจิต เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยว่าเราจะปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้นยังไงที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้แล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ จากจุดศูนย์กลางที่เกิดการแผ่นดินไหวนะคะที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนี่ยในชุมชนนั้นเนี่ยเกิดความเสียหายเป็นอย่างสูงเลยนะคะเชื่อได้แน่ว่า ผลกระทบทางจิตใจก็ต้องมีสูงมากขึ้นด้วยนะคะแบบนี้เรามีวิธีการที่จะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังเหตุได้อย่างไรบ้าง
จริงๆที่ตอนนี้เฝ้าเฝ้าระวังเหตุนะครับ อย่างที่บอกว่าเอ่อเราบอกว่าเราจะไม่ฟังข่าวลือจนมากเกินไปครับ แต่ให้ฟังเป็นระบบ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้มีศูนย์เตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยครับของทางราชการเนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลข่าวสารสำหรับคุณผู้ฟังเป็นระยะ ตรงนี้จะทำให้เราไม่ตกใจมากเกินไปนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่าการช่วยเหลือภัยของเราด้วย เช่นไฟฉายหรือว่าเอ่อไม้เอ่อกรณีมีไฟฉายนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในอาคารเราจะไม่ใช้ลิฟต์นะครับ แล้วก็บอกกับลูกหลานโดยเฉพาะเด็กๆด้วยที่อยู่ใกล้ใกล้ตัว หรือแม้กระทั่งตอนตอนหักเอ่อขับรถเนี่ยเราจะไม่หยุดรถอยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ๆหรือพวกป้ายโฆษณาหรืออะไรที่อันตราย อันนี้เป็นสิ่งที่ที่คุณผู้ฟังต้องกลับมาเพื่อสำหรับบอกกับตัวเองได้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงนะครับ หลังเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเอ่อตอนนี้ ภัยธรรมชาติต่างๆมันอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียต่อเรื่องของ ตัวอาคารนะครับ แล้วก็เรื่องระบบสายไฟหรือเรื่องของโทรศัพท์ด้วยนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เกิดเหตุจริงๆเนี่ยเราจะไม่ลงลิฟต์แล้วเราก็จะออกจากสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของท่อแก๊สต่างๆหรือแก๊สรั่วภายในบ้านนะครับ แล้วก็ข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ออกมายืนอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ ที่สำคัญจะไม่มีการไปนั่งไทมุงหรือว่า ชุมนุมอยู่ตรงจุดที่มีความเสียหายสูง เนื่องจากว่าถ้าเกิด after shock นี่มันอาจจะทำให้ความสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม และที่สำคัญคือวันนี้ปฐมพยาบาลทางจิตใจของเรา ก็ต้องกลับมามาเสนอหรือว่าช่วยเหลือคุณผู้ฟังให้สามารถมีจิตใจที่ควบคุมได้ดีขึ้นครับ เขาบอกเวลาเกิดหลังไปแล้วเนี่ย อาจจะพอเรามานั่งอยู่ในที่ที่โล่งแจ้งขึ้น นั่งสบายๆ แล้วก็มีพี่น้องหรือก็ผู้ใหญ่อยู่นะครับ ให้แบบว่ามองรอบๆตัวครับผมว่า ขณะนี้รอบข้างมีอะไรบ้างนะครับ เช่นแบบเราเห็นอะไรบ้าง เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง เราได้กลิ่นอะไรหรือรู้สึกสัมผัสอะไรนะครับ หรือได้ยินเสียงอะไรบ้างเนี่ย เพื่อทำให้เราได้กลับอยู่กับปัจจุบันขณะ การอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้เราไม่หลงเวลาไปกับภาวะที่ตกใจอย่างมากครับ ซึ่งขณะที่เรากำลังบอกว่าเราเห็นสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่เป็นปัจจุบัน เราได้ยินเสียงอะไรหรือการสัมผัสหรือรู้สึกอะไรบ้างนี่นะครับ เวลาทำไปแล้วเราจะได้อยู่กับวินาทีตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆหายใจช้าๆ ซึ่งกรมสุขภาพจิตเองเนี่ยเราจะมีวิธีการฝึกหายใจอย่างเป็นระบบ นั่นคือเวลาหายใจเข้าให้ท้องพองนับ หนึ่งถึงสี่ แล้วก็มีการกั้นลมหายใจไว้นับ หนึ่งถึงสอง เมื่อหายใจออกนับ หนึ่งถึงแปด ลองง่ายๆนะครับ มันคล้ายคลึงกับสูตรคูณ สี่ สอง แปด แสดงว่าเวลาที่เรากำลังแบบให้ดูว่ารอบข้างมีอะไร ได้ยินเสียงอะไร ได้กลิ่นอะไรหรือสัมผัสอะไรได้บ้างเนี่ย เมื่อทำเสร็จแล้วให้หายใจเข้าออกช้าๆอย่างที่ว่าครับ หรือบางคนอาจจะเป็นการหายใจเข้าและออกว่าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หรือไม่ก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้ครับ จะได้ช่วยทำให้เรามีสติมากขึ้นอย่างมีการไตร่ตรองด้วยมีเหตุผล
ค่ะ ในแง่ของจิตวิทยานะคะ คนเราจะเกิดความเครียดต่อสิ่งเร้าต่างๆมา ซึ่งถ้าระดับความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่างแผ่นดินไหวที่ เอ่อ เกิดความสั่นไหวอย่างรุนแรงเนี่ยค่ะ ก็จะเกิด เอ่อ ผลกระทบต่อจิตใจ
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันขึ้นอยู่กับคำว่าความเข้มแข็งทางใจ หรือการที่สั่งสมเรื่องของความแบบทนทาน หรือการประสบ เหตุการณ์ในอดีตนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่เคยเผชิญหน้าเหตุการณ์มาก่อนกับเรื่องความเสียหายที่อาจจะ ส่งผลต่อเรื่องร่างกายและจิตใจ ถ้าสามารถปรับตัวดี เราก็จะไม่เครียดง่าย แต่ถ้าคนที่เจอภาวะรุนแรงมากๆนะครับเช่นอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ไฟไหม้ เหตุการณ์ที่แบบว่ามีเรื่องของพายุหรืออะไรที่แบบอันตรายมาก ก็อาจจะทำให้จิตใจของเรา รู้สึกว่าเรื่องนี้มันอันตรายมากกว่าเกิน ภาวะที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเราเรียกว่าท่วมท้นเกินไป สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ ก็ต้องบอกว่าการปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้นที่บอกว่าให้มองดูสิ่งรอบข้าง ดูเด็กด้วย ก็และหายใจช้าๆ จะช่วยทำให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับ และการที่มองว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้เขามีสติหรือสงบได้เร็วขึ้น นะครับ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างคือคุณผู้ฟังคงจะต้องอยู่กับครอบครัวโดยการยังสนใจกิจกรรมต่างๆเช่นการรับประทานอาหารการพูดคุยกับคนในบ้านหรือผู้ใหญ่ ให้คำปลอบใจหรือการที่ทำให้ใจของเด็กเนี่ยรู้สึกเหมือนเรากำลังได้รับการคืนขวัญ การคืนขวัญเนี่ยอาจจะสำหรับเด็กเล็กๆหรือว่าผู้สูงอายุนะครับหรือผู้พิการก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นเพศเดียวกันเนี่ยเราอาจจะมีการนวดหรือสัมผัสเบาๆเพราะการนวดหรือสัมผัสเบาๆเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ รับรู้ได้ว่าร่างกายเป็นอย่างไร เมื่อเขาสงบทางร่างกายแล้วจิตใจจะดีขึ้นทำนองเดียวกันครับเวลาคนเราได้รับการประคับประคองทางอารมณ์หรือว่าสัมผัสร่างกายเนี่ยจิตใจก็จะสงบตามเช่นกันครับผม
ค่ะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ย การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนานๆจะเกิดครั้งนะคะ แล้วการที่เหมือนเคยได้รับข่าวจากสมมุติประเทศญี่ปุ่นที่เขาเกิด แผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆ เขาจะมีวิธีการรับมือเป็นความเคยชินของเขาไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะมีการซ้อมแผน
ค่ะ
นะครับเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยและป้องกันเรื่องของ ภัยพิบัติจากเช่นน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวด้วยซึ่งบ้านเราเนี่ยจะต่างกับญี่ปุ่นและอินโดนีเซียซึ่งเขามีการฝึกบ่อยๆแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีหน่วยงานหลายๆที่นะครับหรือว่าในในชุมชนของเรากันเองคงต้องหาแล้วว่า ถ้าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะเกิดน้อยแต่การป้องกันคือให้เราได้ฝึกเอาไว้เนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้คงมีแหล่งช่วยเหลือจากจากราชการนะครับหรือว่าจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรือจังหวัดต่างๆที่ให้ความสำคัญ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังคงต้องหาแหล่งสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันในชุมชนหรือหมู่บ้านนะครับว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเราจะดูแลยังไงจะมีจุดรวมพลตรงไหนซึ่งทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการกระจายข่าวซึ่งเป็นความจริงมาให้ความรู้ต่อเนื่องซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราแบบไม่ตื่นตระหนกหรือตกใจมากเกินไปครับผม
ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนี่ค่ะ พี่น้องประชาชนก็อาจจะรู้สึกเสียขวัญบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้กับวิธีรับมือว่าจะทำอย่างไร กรมสุขภาพจิตมีทีมที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ขณะนี้ครับเท่าที่ข้อมูลแล้วครับคือว่ามีหน่วยงานของกรมสุขภาพจิตเราไปช่วยเหลือนะครับหรือว่ากำลังที่จะลงหาข้อมูลต่างๆเนี่ยในจุดเกิดเหตุที่เชียงรายแล้วก็คงจะมีการเรื่องของดูแลจุดอื่นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะดูแลเรื่องสุขภาพจิตนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของทางร่างกายด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแม้กระทั่งแต่การ ใช้ยาดมหรือการประคับประคองนวดง่ายๆเนี่ยช่วยเหลือคุณผู้ฟังได้ซึ่งทำให้เราสงบขึ้นแล้วก็การหายใจช้าๆที่เราได้คุยกันนะครับที่สำคัญอย่างหนึ่งครับผมนั่นคือการที่เราแบบ ลองกลับมาอยู่ในชุมชนนี้นะครับแล้วก็ นั่งพูดคุยกันได้ ซึ่งถ้าหากเครียดแล้วทนไม่ไหวนะครับ หรือว่ามีเรื่องที่อย่าง เอ่อ คับข้องใจอย่างมาก หมายเลขบริการ หนึ่งสามสองสาม ซึ่งเป็นสายด่วนสุขภาพจิตที่โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ยังช่วยช่วยเหลือคุณผู้ฟังได้อีกเช่นกันนะครับผม
ค่ะ ที่สำคัญเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็น อ่า อุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆที่เราพบเจอสติซึ่งสำคัญมาก
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะมีเป็นภาวะของ เอ่อ อยู่สาธารณสุขหรือเป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย การรับฟังข่าวสารโดยไม่ตกใจเกินไป แล้วก็เวลาสื่อสารกับ กับผู้รับ เอ่อ ประสบเหตุต่างๆ หรือว่าคนใน คนในครอบครัวของเราก็ให้บอกความตอบตามความจริงนะครับ แล้วก็ เอ่อ สื่อสารว่าต้องรับฟังให้เกิดขึ้น แล้วก็ดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตด้วย ซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นกลุ่มสำคัญ นอกจากนี้เองครับ เอ่อ เหตุการณ์ถ้าผ่านไปแล้วประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ ให้สังเกตดูอาการด้วยนะครับ ว่ายังมีตกใจอย่างมากไหม ฝันร้าย หรือรู้สึกว่าเลี่ยงกิจกรรมทางสังคม รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้ยังเกิดต่อเนื่อง คุณผู้ฟังคงต้องตรวจตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าเราอาจจะ อาจจะเป็นภาวะเครียดอย่างมาก ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลังภัยพิบัติ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วยังคงมีอยู่เนี่ย คงต้องติดต่อที่สถานบริการนะครับ เพราะนี่อาจจะเป็นความเครียดที่ความเครียดสูงที่เกิดขึ้นได้ครับ ซึ่งสามารถรักษาหรือว่าให้การบำบัดช่วยเหลือจากทีมผู้รักษาได้ด้วยครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับวิธีการที่จะ ปฏิบัติในเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วก็หลังกับเหตุหลังที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยว่าเราจะมีวิธีการที่จะรับมือแล้วก็ป้องกันเตรียมตัวเตรียมใจกับเหตุการณ์นั้นๆได้อย่างไรนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ เป็นอย่างสูงที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี